สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้อีสานครับหม่องนี้อีสานขาเลาะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กาพาพี่น้องลอยมาขึ้นภูครับหนีโควิดครับพี่น้องเอ้ยหลังจากพักมาหลายครับเครื่องเดือนแล้ว กาสิมานำหา ถ่ายคลิปผลไม้ตามฤดูกาลไปพ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งคือเก่าละครับนี่ช่วงนี้ก็เป็นอันอื่นบ่ได้ดอกครับก็คือทุเรียนนี่แหละพี่น้อง นี่ครับต้นทุเรียนนะครับต้นบักใหญ่โอ้มีหน่วยอยู่ด้วยนี่แม่นี่หน่วยหนึงครับพี่น้องเนี่ย ต้นนี้รักมีหน่วยหนึ่งครับเห็นหน่วยแล้วบานเนี่ย โอ้แต่ว่าอันที่จริงของเรามันที่เต็มเลยครับนี่ ปีนี้มันเป็นอย่างเราคือบ่ปล่อยหน่วยพี่น้องเดี๋ยว
เออเดี๋ยวก็มา
ไปสอบถามหาน้ำเราครับ
ก็มา
นี่ครับพี่น้องก็สิคุ้นๆอยู่ครับคันผู้ใดเบิ่งคลิปผมปีที่แล้วนี่ครับ
ตา ไทยกำลังมา กำลังไทยมา
สวนนี้ที่ตากับยายแล้วผู้โด่งดังแล้วเป็นเจ้าของให้ แต่ว่าเมื่อนี้บรรบรรยากาศดีครับพ่อลูกซ้ายเราแท้ๆเลยครับ ผู้ริเริ่มปลูกหมากทุเรียนนี่ครับ ย่างเข้ามาบรรยากาศสวนเราก็อู้ทุเรียนหลายครับมีแต่ต้นงามๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปหาเจ้าของเจ้าของแท้ๆเราเลยครับนี่ ผู้ดูแลอย่างดีเลย โอ้นี่ครับพ่อตาเราคือกันอยู่เบิดขวาเลยด้วยสัน นี่ครับเบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับเอาตาสวัสดีครับ สาเขาแต่ว่าบ่ให้เป็นเจ้าของเนาะครับเจ้าของตัวแท้เราอยู่มื้อนี้ นี่ครับเจ้าของตัวแท้เราอ่ะเราอยู่ปีที่แล้วเราบ่อยู่ให้ได้พี่น้อง เอาหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหน้าแนะนำซื้อจากน้อยนะครับ
ชื่อวิษณุชนังกลางครับผม บ้านห้วยหิราชตำบลเก่าย่าดีครับ
ครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนขนาดจากไรขนาดจำบ่ได้
ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่ครับแต่มีมีจากรุ่นจากขนาดหน้าเนี่ย
มีสองสามรุ่นครับ
โอ้ปลูกได้จากปีครับมีแต่ต้นใหญ่ๆนี่แหม่
สี่ห้าปีครับผม
ที่ห้าปี
ครับ
แต่ว่าปีที่แล้วมันเป็นหน่วยปีนี้คือบ่มีหน่วยนะเห็นหน่วยเดียวมันน่ะ
ปีนี้ปีนี้เฮ็ดนอกฤดูครับ
เฮ็ดนอกฤดู
ครับ
เอาทุเรียนก็เฮ็ดนอกฤดูได้ติครับ
ได้ครับ
โอ้เนี่ยดอกมันเนาะนะเบิ่งดอกมันครับนี่
ครับ
ปาดผู้ดอกแหม่ เป็นดอกเบิดทุกต้นบ่เนี่ยนะ
ก็กำลังเริ่มครับ
โอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆ อ่านอกฤดูติ
ครับ
นอกฤดูนี่มันต้องใส่สารเร่งบ่น่าหรือมันแตกมาเอง
ก็ใช่ครับก็ใช่ครับ
ใส่คือเก่า
ครับใส่ปกติ
โอ้ปวดครับเบิ่งด้วย ผมจำได้ต้นที่แล้วปีนี้มันสิตายว่าแม่นหรือน่าเนี่ย
แม่นครับ
ปีนี้มันคืออุดมสมบูรณ์จ้ะโอ้แสดงว่าวิชาการดูแลทุเรียนเราเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าผมปากเป็นไปไล่เบิ่งคลิปคลิปปีที่แล้วเด้อครับต้นเนี่ยผมให้ตาแล้วเป็นเจ้าของอ่ะ
ครับ ต้นนี้อะส้มหนักอะครับ
โอ้
ปีที่แล้ว
ว่ามันสิบ่รอดผู้นี้เนาะน่าเนาะ เป็นเป็นทุเรียนจากปีก็หื้อหน้านี่แม่
ทุเรียนห้าปีเต็มครับ
ห้าปีอู้เบิ่งแต่ละต้นด้วยครับพวก เป็นเจ้าพ่อทุเรียนแปลงแปลงใหญ่กว่าหมู่บ่ครับผู้เรียนค้าเฮาเนี่ย
แม่นครับ แม่น
เป็นในเนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่มีจากต้นก็หื้อหน่
พันกว่าครับ
ปาดปลูกระยะทำไหนครับก็ได้หลายแท้
หกหกเจ็ดครับ
อันนี้เป็นระยะมั่วอยู่เป็นบ่เนี่ยครับ
บ่มั่วครับหกเจ็ดเหมือนเดิมครับครับ
เจ้ โอ้ต้องไปเว้นร่องน้ำเนาะ
แม่นหกหกเจ็ดคือกันครับ
หกคูณเจ็ด
ครับ
ปาดเบิ่งรอบสระเราก็เป็นแรงน้ำซับคือเก่าพี่น้อง การปลูกทุเรียนของ
ไปทั้งพุ่น
ไร่อีหยังก็คือหน้าไร่วิษณุ
ไร่วิษณุครับ
เบิ่งครับปลูกจังไดคือปลูกงามเด้ครับไร่วิษณุเนี่ย
ก็ฉีดฮอร์โมนให้ให้ปุ๋ยธรรมดาครับ
โอ้ฮอร์โมนเฮ็ดเองบ่ครับหรือจังได
ฮอร์โมนซื้อครับ
ซื้อเอา
ครับ
ฉีดฉีดแต่ฮอร์โมนเนี่ยมันงามอย่างที่เลยติ
แม่นครับ
อันดูแลอย่างอื่นเด้ครับเป็นได
ก็บ่ได้ดูแลหยังครับ ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยครับ
อืม
ทุกสิบห้ามื้อครับ
แต่ว่าของเราห้าปีต้นซ้ำนี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์สุดยอดเลยเนาะน่าเนาะ
ครับ
ดินเราก็สิเป็นดินโอ้ดินทรงดีครับเป็นน้ำ หมองนี่มันคุมเนาะน่าเนาะนี่
ครับก็ดินร่วนปนทรายครับ
ดินล้วนปนทรายทุเรียนมันมักจังซี่อยู่แล้วเนาะน่าเนาะ
ครับ
เบิ่งดูครับนี่ ผมมาถ่ายหม่องเก่าปีที่แล้วเด้ครับนี่แต่ว่าปีที่แล้วบ่พ้อเจ้าของเรา
<laughs>
ผมจำได้นี่แรงน้ำซับมันบ่น่านี่
แม่นครับ
น้ำซับออกจังซี่เบิดปี
ก็ออกตลอดครับ
โอ้ใส่น้ำมันนี่เลย
ครับ
น้ำห้วยปล่อยทิม
ครับ
แต่ว่าปีนี้นี่เจตนาลิมันออกเองบ่ครับหรือว่ามันเป็นไงเนี่ย
บ่ครับมัน มันก็หล่นปกติครับ
มันหล่นโอ้แต่ว่าเห็นหน่วยหนึงนี่เนาะหั่นเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าสิเฮ็ดนอกฤดูจากต้นนะเฮ็ดเบิดเลยติ
ก็เฮ็ดอยู่ประมาณสองสามร้อยต้นครับ
อ๋อเฮ็ดหลายอยู่ด้วยซั่นแหม แล้วผลผลิตนอกฤดูนี่มันสิออกเดือนใดครับ
ก็อยู่ประมาณไอ้เมษาครับ
เมษาปีหน้าเนี่ย
แม่น
โอ้มันบ่พร้อมของภาคตะวันออกพอดีหรือแม่นะ
พร้อมกันครับ
โอ้ให้มันออกพร้อมกันเลย
แม่น ใกล้เคียงกันครับ
มันตลาดสิบ่ญาติกันหรือครับ
บ่ครับ ตลาด ตลาดไปได้ไกลครับ
ครับ เพราะว่าทุเรียนบ่มีล้นตลาดเนาะนะเนาะ
<laughs>
ตามที่เบิ่งมาทุเรียนชัยภูมิปีนี้ยังขาดแคลนหลายพี่น้อง
โอ้ขาดครับ ปีนี้ผลผลิตน้อยครับ
ครับ
ต่ำ
ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าหาทุเรียนให้แน่ทุเรียนชัยภูมิอยู่ใส่บ่ได้กินพะนะผมก็จักสิหาใส่พี่น้องครับ
น้อยครับ ต่ำ ปีปีนี้
แต่ของเราปีที่แล้วดกกักชากปีนี้ก็มีแต่ต้นเราที่เห็นนอกฤดูไหมครับ
แม่นครับ
เบิ่งสวนเราดูมาปีนี้เป็นดอกกระเจียวงามเลยเนาะน่าเนาะ การปลูกการดูแลแบบเสียนนี่เฮ็ดง่ายๆเล่นบ่ครับหนึ่งเจ้านี่
แม่นครับก็ปลูกง่ายง่ายครับบ่ได้ปลูกยาก
โอ้ต้นห้าปีเบิ่งอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
<laughs>
ตายตายตาย ฉีดฮอร์โมนยี่ห้อหยังครับมีฮอร์โมนบริษัทใดนี่
หลายครับ มันเป็น มันเป็นบริษัทเลยครับ ซื้อบริษัทโดยตรงเลย
เป็นฮอร์โมนเร่งใบเร่งงามนี่ติ
แม่น ครับ
พวกยาเชื้อหลอกเชื้อราได้ครับบริษัทเดียวกัน
ก็มีก็ก็มีบริษัทเดียวกันครับ
โอ้ใช่บริษัทเดียวกันเลย
แม่น
เป็นเอเย่นขายเองบอกครับหรือจังใด
แม่นครับ
ขายเองพร้อม
แม่น
อ่าขายอีหยังเนี่ยครับให้เพิ่นน่ะ
มันก็ขายหลายอย่างครับ มันมีห้าหกอย่างครับ
ขายปุ๋ยขายฮอร์โมนเนี่ย
แม่น แม่น
เอาผู้ใดสนใจอยาก
ครับ นั่นล่ะ
สอบถามเรื่องฮอร์โมนฮอร์โมน
ก็โทรมาถามเอาเลยครับผม
การดูหลอกดูแลครับเบอร์โทรเอาเบอร์โทรกลางคลิปเลยนะเบอร์โทรอย่างกองเจ้า
ไอ้ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหก แปดสี่สี่แปด
นี่นะครับเป็นเจ้าพ่อส่วนสีท้ายคลิปเราได้ครับพ้นโทรมาว่าสั่นนี่ครับพี่น้องผมต้องเฝ้าเร่งทำคลิปด้วยครับปีให้มันฮอดจากสิบนาทีเนาะนะเนาะ แล้วการดูแลอย่างอื่นนี่ครับทุเรียนพันกว่าต้นนี่เฮ็ดจังไดครับน้ำ
<laughs> ก็บ่ได้ดูแลยากครับ ก็ฉีดฮอร์โมนตามปกติครับ
น้ำท่าบ่ขาดแคลนด้วยครับเป็นบ่
แม่นครับผม ก็ปกติ
โอ้แต่ว่าจากเสียงอย่างตัวเสียงอย่างพี่น้อง
<laughs>
เสียงเครื่องบินก็หลายมื้อเนี่ย
แม่นครับ
อากาศก็ครึ้มเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ลอยขึ้นภูมามาพ่อเจ้าของเราเนี่ยครับนี่
<chuckles>
แต่ว่าพ่อเจ้าของแต่ว่าทุเรียนบ่มีโชว์เลยเนาะหน้า
บ่ บ่มีโชว์ครับปีนี้ครับ
เห็นหน่วยนึงห้อยอยู่ข้างทางว่า
รอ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 ปีหน้าครับ รอบหน้า
โอ้รอปีหน้าได้พี่น้องครับรอบนี้เรากำลังเป็นดอกอยู่เนี่ยครับต้นเนี่ย
แม่น ครับ
การดูแลต่างๆผู้ใดอยากรู้ก็โทรมาปรึกษาสอบถามเราครับเพราะว่าผมก็สอบถามใหญ่เราไปหลายอย่างอยู่
ครับ
แต่ว่าใหญ่เราบอกอย่างนี้ว่าปีที่แล้วเอาการปลูก
โอ้หลายอย่างครับ
<laughs> การปลูกทุเรียนของเจ้าได้นะเฮ็ดจังไดเอา
เรา ก็บ่ได้ก้นก็บ่ได้ปลูกยากครับก้นหลุมปลูกธรรมดาครับ
คนใหญ่ปานใดครับนี่
ก็ สมสองสามบาทบ่เสมอเบ้าของมันนะครับเบ้า
โอ้เสมอเบ้าเลย
ครับเบ้าถุงครับ
แต่ว่าอัตรารอดของเจ้าตายจากเที่ยบ่เนี่ยนะ
ก็ส่วนมากที่บ่ค่อยตายครับ
อืมมันเป็นน้ำดินแน่น้ำผู้เชี่ยวชาญแน่เนาะ
อยู่ที่การดูแลครับ
การดูแลเลยครับนี่เบิ่งดูของเราอะ ได้ข่าวว่าไทยแขกมาเยี่ยมชมมาศึกษาบ่ขาดสายเป็นบ่นะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นโควิดเราบ่อยากต้อนรับด้วยครับก็ลอยๆมาครับ ผมก็ลอยมาคือกันครับนี่ เนี่ยเบิ่งครับต้นพันกว่าต้นของเราเบิ่งหนาตื้อไปเบิดเลยมีแต่ต้นงามๆ เป็นสวนหลายอย่างหลายแนวจังที่ผมไปท้ายของใหญ่เรามาหันล่ะครับ
ครับ
เพราะว่ามาสวนเรานี่บ่อึดแต่แนวไทยไปพ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งไหมครับให้ใหญ่เราเป็นเจ้าของแน่ให้หน้าเราเป็นเจ้าของสิล่ะครับ อันนี้
ทั้งพุ่นก็ได้ครับ
ใช่ครับมาหน้ามานางชม
สวนทั้งพุ่นก็ได้ครับ
มาชมบรรยากาศสวนทุเรียนงามดูพี่น้อง ฟังแต่ว่าพันกว่าต้นเนาะพี่น้องพูดย่างขึ้นไปผมจีข้านย่างครับผมเลยมานี่เอามองมันใกล้ๆน้ำเนี่ยเนาะหน้าเนาะ
เอาหมองใกล้ๆครับ
ปีที่แล้วมานี่หน่วยเต็มเด้ครับนี่ การหดน้ำได้หดดูบ่หน้านี่ของเจ้านี่
ก็ฝนตกบ่ได้หดครับ
ฝนตกนี่คือบ่หดเลย
ครับก็พักไปเลยครับ
ช่วงแรงๆเด้หดจังใดครับ
ก็ช่วงแรงๆก็หดทุกมื้อครับ
หดทุกมื้อ
ครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่งบ่อน้ำใสปิ้งเห็นโตปลาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนกล้องให้พี่น้องเบิ่งโตปลาก่อนครับ ใสดีแท้ครับเนี่ยปลายังหน้านั่นน่ะ
ปลาจระเม็ดครับ
ว่ายปลากินค้นด้วยเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะปลาจระเม็ดน้ำจืด
โอ้มันกัดค้นบ่ครับ
บ่ครับ
มันปลาปีรัญญาดอกเนาะแม่นบ่
บ่ปลาจระเม็ด
โอ้ ชนิดที่ว่าเมื่อวานแห่เนี่ยเลี้ยงหรือไปก้อนครับบ่ต้องว่านมั่วพี่น้องเบิ่งน่ะเป็นปลาลอยมาก็ค่อยว่านเอาครับพี่น้องเห็นตัวปลาบ่เนาะนั่นน่ะครับนั่นน่ะ โอ้ใสดีแท้น้ำซับว่าที่เนี่ยนะ
แม่นครับเป็นน้ำซับครับ
ใสปิ้งเลย แล้วแล้วมันออกมาฮอดระดับนี้มันโล่นขึ้นอีกบ่
ก็มันมีท่อระบายครับ
โอ้ท่อระบายไปร่องอื่นอีก
ครับมัน
มันซับแต่มองร่องเดียวนี่ตี
แม่นครับมันมีร่องเดียวครับ
อ้าวมันคือซับร่องเดียวร่องพ่นคือบ่ซับ
บ่ ทั้งพูดมันเป็นหินครับหินแผ่น
โอ้เอามีร่องเดียวก็ใส่เบิดปีบ่เบิดเป็นบ่น่ะ
ครับ
มาเรื่อยๆครับพอเบิ่งระบบดูดน้ำแล้ว สะออนน้ำแล้วบ่ลืมเบิ่งหมดทุเรียน <laughs> นอกจากมีทุเรียนแล้วก็สิไปท้ายสวนเงาะแล้วอีกคือเก่าล่ะครับเงาะนี่บ่คือทุเรียนได้เท่าหน้าปีนี้ดกขนาด
ครับ กระดก
โอ
แทบทุกปีครับเงาะ
้ พันธุ์ทุเรียนนี่น่าจะไปเอาไม้เสครับปลูกที่แรก
ก็ไปเอามาจากจันทร์ครับ
เอามาจากจันทร์เลย
ครับ
ซุมื้อเอามาขายพร้อมบ่ครับ
ก็เอามาครับแต่ช่วงนี้โควิด
เอาขายอีกคือกันอีก
จงโควิดอะยกงดครับ
โอ้โยช่วงนี้เลยบ่มีขายเลย
เข้า ครับเข้าพื้นที่บ่ได้
โอ้ไปพื้นที่บ่ได้พี่น้องต่างคนต่างเฝ้าระวังซอยกันเนาะ
<laughs>
อาเบิ่งสวนเราดูพี่น้องแล้วเฮ็ดสะอาดสะอาดอีหลีเด้ครับ เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ นี่คลิปนี้เป็นการเน้นเน้นเน้นชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมเคยมาของเราแล้วปีที่แล้วผมก็ ทักสิเว้าอีหยังเว้าแต่คำเก่าหลาย ที่นี่น้ำเรานี่สีโอ้สีฟ้าคล้ำอำทามเลยเนาะหน้าเนาะ
ครับ
พวกครับเบิ่งอยู่นี่ก็มีต้นมะเงาะคือกันด้วยนี่ไม่น่านี่
มีครับ
โอ้เป็นทุเรียนพันกว่าต้น ปาดเบิ่งครับแปลนดีดีเนาะหน้าเนาะ เดี๋ยวผมก็จะแยกแยะเป็นเอียงแน่ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาถามเรานี่ครับเบิ่งระบบน้ำเราเป็นเป็นเอียงหน้าสปริงเกอร์ป่ะ
หัวสปริงเกอร์ครับ
หัวสปริงเกอร์หัวเดียวเนาะ
ครับ
หนึ่งหัวต่อต้น ขันย้ำแรงหดดูว่าหน้าย้ำแรง
ก็สิบนาทีครับ
สิบนาทีต่อมือ
ต่อมือครับ ครับ
โอ้ปล่อยสาวเดียวเบิดพร้อมเบิดแปลงบ่หน้านี่
ก็อยู่ประมาณร้อยต้นครับร้อยแถวละร้อยครับ
โอ้ เอา
ล็อกละร้อยครับ
เอารอบละร้อยต้น
ครับ
แสดงว่าพันต้นนี่ก็สิบรอบเนาะ
แม่น
ว่าครับเบิ่งดูมีหอดหางมดแดง อันฉีดยงฉีดยาอีหยังกับพี่น้องก็โทรมาสอบถามเราเลยครับ คลิปนี้ให้เน้นชมทุเรียนที่สวยงามที่สุดละครับนี่
ต้นสุดท้ายกำลังออกดอกครับ ดอกเต็มแล้ว
เฮ้ยต้นพัว
ครับ
โอ้ต้นอุดมสมบูรณ์เอาย่างไปเบิ้งสัน มันมันเลิกเด่นนอนหน้าเหลียวเห็นฮอดพื้น
ครับเรื่องครับ
พัวครับเบิ้งดินแล้วมุบมุบมุบเลยโอ้ยปลาอีกแล้ว <laughs> เอาแสดงว่ามีสามตัวเท่านี้ดีหน้าท่านเนี่ย
มีสัตว์หลายตัวอยู่ครับเพราะมันอยู่ข้างล่างครับ
ที่ โอ้ เพียครับเบิ้งดอกมันดูครับว่า ปาดปลูกน้ำข้างต้นไม้ก็บ่งามกันงามคือเก่ามันมักโฮมที่หน้าต้นทุเรียนนี่
ก็ ก็ <laughs> จักตีว่าจังไดเนาะ
ขนาดนี้อยู่ป้าอย่างเดียวเนาะครับเนี่ย
ครับแม่นครับ ติดป้ายางครับ
อืม เอาบัดต้นสุดท้ายคือให้มันสองหัวแล้วน่าเอาเปรียบหมูแท้นี่
เพราะว่ามันไหนนั่นครับ หัวมันแรงดันน่ะมันหน่อยครับ
โอ้มันอยู่ไก่มัว
มันมันหลายต้นครับ
โอ้มึงดูครับว่ะ
สิบต้น
อ่าดอกแม่ นอกฤดูครับเนี่ย ผู้ใดสนใจก็ค่อยมาด้วยครับไร่วิษณุตามเบอร์โทรเราบอกไปว่าหันละ จากลูกเลี้ยงใดก็สอบถามเรามานี่ผมพาชมอย่างเดียวนี่ต้นอย่างหน้าต้นอย่าง
ไอ้นี่ต้นมะยมชิดครับ
มายงชิดมันทันเป็นหน่วยจากเทียบบ่
เป็นแล้วครับ แมงวันทองมันหลายครับ
อืม โอ้
บ่ส่วนมากบ่ค่อยได้กินครับ
โอ้มันดูแลยาก
แม่น
แต่บางทุเรียนคือยากคักโจคืออยู่ได้
อืมอยู่ได้ครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ฉีดไอ้พวกนั้นหลายครับ
ตี
อันนี้กำลังออกดอกครับนี่นี่
โอ้นี่ตุ้มดอกตีเนี่ย
ครับเนี่ยกำลังออกดอกครับเนี่ยเนี่ย
อ่าเบิ่งพี่น้องแดงๆนี่ตุ้มดอกเลยครับนี่
กำลังครับเนี่ยเนี่ยกำลังครับเนี่ย
อืม
เนี่ยโผล่แล้วครับ
เฮ็ดนอกฤดูนี่มันเกิดเองเลยติครับดอกหรือจังใด
ก็
เขา
ฉีดสารครับ
ต้องมีสารเร่งคือกัน
สารเร่งสารออกบังคับ
แหมมีสารเร่งเพราะปันหมักลำไยเลยเนาะพี่น้องเลยบัน ว่ามันมันสิลีออกแล้ววันสิเกิดเองไง
บ่ครับ มันกำลังครับ
พี่น้องเห็นบ่ครับมันเป็นหมื่นๆนี่นะครับมาเบิ่งทุเรียนนอกฤดูผู้ใดบ่เคยเห็นกะ อีกจากมือมันสิติดหน่วยนี่นะมันเป็นดอกสิ
ก็อีกโดนครับอยู่ประมาณตุลาครับ
ติ อืม ทันทันเฮ็ดจากเทียบ่ครับทุเรียนนอกฤดู
บ่ครับปีแรกครับ
เฮ็ดปีแรกเลย
ในฤดู กับทุกปีครับ
อืม ติ แต่ว่าสิ
นอกฤดูหังก็เฮ็ดปีแรก
สิลองเบิ่งปีแรกเลยวันเนาะ
แม่น
มันมีคนเคยเฮ็ดบ่ครับนี่
ก็แถวนี้บ่ค่อยมีครับ
โอ้สิลองเบิ่งก่อนหมู่เลยติเจ้า
แม่น ก่อนหมู่ครับ
มันสิได้ราคาดีเด้เนาะน่าเนาะ
แม่น
นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญไร่วิษณุเจ้าของโดยตรงเลยบ่
แม่นครับ
เจ้าของสวนไร่วิษณุนี่แหละครับผู้ใดอยากสอบถามอยากปรึกษาเรื่องทุเรียนหรือว่าเรื่องหยังกะโทรมาตามเบอร์โทรแม่นบ่น่า
ครับผม
หรือว่าอยากที่สอบถามเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเราก็เป็นเป็นเซลล์ขายเองพร้อมหุ่นเด้ครับบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ซื้อหลายน้ำส่งพร้อมบ่ครับนี่
แม่นครับ ส่งครับส่งเคอรี่พร้อมครับ
โอ้ซึ่งเคอรี่คือกันเอาผู้ใดอยากใส่คือเราอยากเฮ็ดให้มันงามคือเราก็โทรมาหาเราเด้อพี่น้องคลิปนี้พี่น้องอย่าว่าผมเด้อครับนี่ชมสวนทุเรียนเนาะนะเนาะคลิปชมสวนครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ